เรียกว่าผิดหวังอย่างแรงนี่ <sighs> ไม่ได้ดังใจเลยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลูกไม้บัวยักษ์ออสเตรเลีย ทรงดอกสีชมพู วันนี้เขาก็บานแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> ก็ปรากฏว่า ผิดหวังนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ดอกนี้เขาแคระแกนนะครับท่านผู้ชม เรายัง นี่นะครับกลีบเขาเนี่ยนะครับ ก็จะมีสี ชมพูสีชมพูแล้วนะครับ แล้วก็ มีสีขาวปนเล็กน้อยนะครับ ก็คือ สีชมพูนั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้ ดอกข้าวบานก็คือ ละอองเกสรที่อยู่ด้านในจะแคระแกนอยู่นะครับท่านผู้ชม เราจะสังเกตเห็นข้างๆไส้เกสรเขา สีแดงนะครับ สีแดงหรือสีบานเย็น นะครับ สีแดง นะครับ ส่วนด้านใน เกสร บิดเบี้ยวเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ดอกนี้เขายังแคระแกนอยู่นะครับยัง ดูฟอร์มเขาไม่ได้นะครับ ต้องรอดอกต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดอกนี้อีกประมาณ5วันนะครับท่านผู้ชมเราจึงจะ เห็นฟอร์มเขาจะชัดก็ <laughs> นะครับท่านผู้ชม อย่าหมุนรอบๆนะครับ <laughs> นะครับ อันนี้ นะครับ สีชมพูนะครับ สีชมพูดอกบานวันแรกนะครับ เกสร <laughs> ไม่เต็มนะครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นเกสรพิการนั่นเอง หรือดอกนี้ยังเป็นดอกพิการอยู่นะครับ แต่ทรงกลีบเขาจะเล็กๆนะครับท่านผู้ชม ลุงยาคิดว่ากลีบจะต้องเยอะนะครับ แต่ดอกแรกเรายังดูอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า ดอกเขาพิการนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่นะครับ ทรงบิดเบี้ยว เพราะฉะนั้นดอกนี้ ยังฟันธงไม่ได้นะครับ ว่าเขาจะทรงอะไรนะครับ แล้วก็กลีบเขาจะเยอะไหมนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ <laughs> ถือว่า <laughs> ผิดหวังนะครับต้นนี้ <laughs> นะครับ หลังจากที่รอมาหลายคลิป <laughs> ต้นนี้ผิดหวังนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวดูดอกต่อไปดอกที่2นะครับ ดอกนี้ยังเป็น มาตรฐานของต้นนี้ไม่ได้นะครับยังดูฟอร์มของต้นนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูดอกที่2อีก5วันนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ที่เราเห็นแน่ๆก็คือไส้ละอองเกสรเขา สีบานเย็นนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ สีบานเย็นไม่แดงนะครับ สีบานเย็นดูชัดๆอีกครั้งนะครับนะครับ ขอบ จะไม่ออกสีแดงนะครับ แต่จะออกสีลักษณะสีบานเย็นเลยนะครับ คล้ายๆดอกบานเย็นนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ ทรงต้น เริ่มโตแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ ดอกนี้น่า จะดูฟอร์มได้นะครับเดี๋ยวลุงยาจะต้องบำรุง ใส่ปุ๋ยบำรุงอีกหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับสำหรับต้นนี้ นะครับ เนื่องจากช่วงนี้ สภาวะอากาศ ที่ต้นไม้แล้วก็บัวจะไม่กินปุ๋ยนะครับ ช่วงนี้ ต้นก็เลยไม่สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้อากาศหนาวมาก <laughs> ไม่รู้ว่าต้นที่ลุงยาแยกไว้ต้นเล็กๆจะลงหัวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดู ต้น นี่นะครับ รหัส J2 นะครับต้นนี้ ต้นนี้ ที่ลุงยาแยกไว้3ต้น นะครับ ว่าเขาจะโตไหมนะครับ แต่ว่าเกรงว่าเขาจะลงหัวอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นะครับ ใบแดงๆไม่น่า <laughs> จะรอดจากการลงหัวนะครับท่านผู้ชม นะครับ ลักษณะใบ ก็ ถือว่า <laughs> วันนี้ ผิดหวังนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ไส้ เกสรสีแดงแล้วก็สีชมพูกลีบ9ชั้นนะครับ ว่าส่งต้นเข้าไปถึงไหนแล้วนะครับ นะครับ ต้นก็ใบ ยอดเริ่มยาวแล้วนะครับท่านผู้ชมยอดเริ่มยาวแล้วนะครับนี่นะครับ ต้นที่เห็นอยู่ ตรงกลางระหว่างกล้องนะครับก็จะมี ใบแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ เป็น สีชมพูนะครับสีชมพูบานแรกก็สีชมพูแล้วนะครับแล้วก็ไส้เกสรสีแดง กลีบ9ชั้นนะครับส่วน กลีบ9ชั้นสีม่วงชมพูต้นนี้ วันนี้ น่าจะบาน ยังไม่บานนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ เหมือนจะ ลงหัวอีกเหมือนกันนะครับต้นเริ่มโทรมเลยเพราะว่า เขาไม่กินปุ๋ยนะครับช่วงนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูลูกบัวที่ ลุงยาเพาะไว้โตหรือยังนะครับท่านผู้ชม นะครับ ลูกบัวก็ยัง โตได้อยู่นะครับท่านผู้ชมใบเริ่มเยอะแล้วนะครับสำหรับกระถางนี้ ส่วน ลูกบัวที่ลุงยาหว่านเมื่อคลิปก่อนนะครับ ก็ มีให้เห็นหลายต้นแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ ปิดไว้ต่อนะครับ มาดูกระถางนี้ นะครับ ก็ เหมือนจะลงหัวอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับดู กระถางนี้ลงหัวหมดเลยนะครับ นี่นะครับลักษณะ ใบที่เขาลงหัวนะครับท่านผู้ชม ก็ มาดูที่ <laughs> ลูกไม้ที่เราลุ้นมาด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> ผิดหวังอย่างแรงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ เรียกว่าผิดหวังอย่างแรงนี่ <sighs> ไม่ได้ดังใจเลยนะครับท่านผู้ชม เราลุ้นมาด้วยกันก็ <laughs> มาเจอดอกนี้ก็คือกำลังใจตกเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามา ลุ้นดอกต่อไปนะครับถ้าต้นนี้ ไม่ได้ดังหวังก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า <laughs> มีลูกไม้อีกเป็นร้อยต้นนะครับที่ลุงยายังไม่เห็นดอกแล้วก็ ทุกต้นมีลุ้นนะครับ เพราะว่าทุกต้น ลูกไม้ชุดนี้นะครับ ก็เป็นลูกไม้ที่ลุงยามเพาะจากเมล็ด ลูกไม้ สีชมพู ต้นนั้นกลีบเขาไม่สวยนะครับ แต่ว่าให้ทายาทให้ลูกๆที่สวยมากเลยนะครับ ก็จะมีหลายต้น ที่ลุงยาเห็นทรงเขาแล้วก็คือสีขาว แล้วก็ไส้เกสรสีบานเย็นแล้วครับ ก็ บางต้นก็กลีบ9ชั้นนะครับ ก็คือต้นนี้ ถือว่า วันนี้ไม่ผ่านนะครับ แต่ว่าเรามาดูดอกต่อไปนะครับว่า จะผ่านไหมนะครับท่าน <laughs> ผู้ชม คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวประมาณอีกสัก5วัน เรามาดูดอกที่2นะครับว่าจะเป็นยังไง <laughs> จะผ่านไหมนะครับ เพราะดอกนี้ ผิดหวังอย่างแรงนี่ <laughs> ครับขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่รับชมนะครับไปแล้วนะครับ นะครับ สีของไส้เกสรก็ผ่านนะครับ สีบานเย็นนะครับ แต่ว่า <laughs> อันนี้เมื่อยังพิการอยู่นะครับ เกสรยังพิการ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูดอกต่อไปนะครับ ดอกที่2นะครับท่านผู้ชมนะครับ ดอกที่2นะครับ อีก5วัน อีก5วันเรามาดูกันนะครับ ว่าดอกที่2เขาจะ ลักษณะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม นะครับ ดอกที่2นะครับ